สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์นะทำไมในกล้องมันสีเพี้ยนมากเลยนะคะ สีจริงสวยมากเลยนะคะ กล้องอาจจะกากนิดนึงนะ เพราะว่าใช้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ มันไม่ได้ยินนะ มันไม่ได้ยินนะคะ สีจริงสวยมาก แต่ในกล้องมันก็ออกสีม่วงๆชมพูชมพูนมเย็นนะคะ อุ๊ยอุ๊ยขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ เนื้อดีมากเลยนะคะ ว้าว ว้าว โอ๊ย อุ๊ยอุ๊ย หมั่นไส้มากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ อย่ากด dislike กันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกับแก๊งสายย่อนะคะ บ๊ายบาย